โอ้สีครึมๆครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเป็นจังไดน้อมื้อนี้เนาะสีครึมๆครับคุณผู้ชมสิเห็นเนาะพุ่นล่ะ เบิ่งขี้ฟ้าครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศนี่สิเป็นสีครึมๆเด้อครับมื้อนี้ มื้อหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมามื้อนี้ล่ะ บรรยากาศกะ บ่ฮู้ว่ามื้อแลงนี่ฝนสิเป็นใจหรือบ่นะครับคุณผู้ชมครับเริ่มครึมๆมาครับ อ่ะเพิ่นต้องเพิ่นก็บนบานศาลศาลกล่าวไว้แล้วล่ะครับพุ่นครับ นั่นละเพิ่นนั่งบนบานอยู่ เพิ่นบอกว่าสาธุเด้ออย่าสิฝ่าวมาเด้อฝนมื้อแลงเพิ่นว่า พูดแล้วครับคุณผู้ชมครับ มาเบิ่งกันว่า ฟ้าฝนในมื้อแลงนี่สิเป็นใจบ่เนาะครับเนาะคุณผู้ชมครับ มีก้อนเมฆมา ก้อนบักใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ แต่ก็ บ่ฮู้นะครับว่า สิผ่านได้หรือบ่นะครับแต่ว่านั่นล่ะเพิ่นก็ บนบานศาลกล่าวไว้แล้วว่า ขอให้ ผ่านพ้นผ่านพ้นไปฝนอย่ามีมาเพิ่นว่า อ่ะเอาละครับปักแล้วครับ อ่ะมันก็ปักบนบานศาลกล่าวไว้แล้วเนาะครับเนาะ อ่าบนบานศาลกล่าวไว้แล้วบ่มีหยังมื้อแลงเพิ่นว่า เออมีแต่คนสิไหลเข้าเพิ่นว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงไหลเข้าอยู่แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า มื้อแลงนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับคุณผู้ชมครับ บ่มีย่าน บ่มี ย่านฝนครับมื้อนี้บ่บ่ย่านครับมื้อนี้เพิ่นปักไว้แล้วพุ่นละธูป ควนตรวจๆอยู่พุ่นละครับคุณผู้ชมฮะ เพิ่นว่าเอาจาก สองหมื่น กับพ่อเพิ่นว่ามื้อแลง สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอยู่บ้านด่านนอกดงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมถ่ายบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศสดๆจากโรงเรียนบ้านด่านนอกดงมาให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมได้เบิ่งกันนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับคืนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับโรงเรียนบ้านด่านนอกดงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชมจากช่อง Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ